ครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดหลังจากเมื่อคืนนี้ครับหมอลำใจเกินร้อยครับของพี่บอยศิริชัยนะครับเพิ่นก็ไปแสดงนะครับ อยู่แถวพระประแดงครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเจอพายุลมแรงนะครับพัดเวทีเนี่ยพังเบิดเลยพี่น้องนะครับแล้วก็พี่บอยเนี่ย ก็วิ่งเข้ามาช่วยทีมงานนะครับ จัดเก็บเวทีครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี แห่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยทั่วประเทศเลยครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เจอพายุลมแรงพัดกระหน่ำนะครับทุกท่าน จังเพจสดมันบันเทิงเพิ่นก็ บอกแบบซี่นะครับ บอกว่าส่งกำลังใจให้พี่บอยศิริชัย และคณะหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืน นี้แสดงอยู่ที่พระประแดงอาเขต เจอพายุฝนตกหนักลมแรงทำให้พัดเวที ล่มเสียหายอย่างมาก แฮชแท็กบอยศิริชัยหัวหน้าผู้ที่ไม่เคยทิ้งลูกน้อง ฝนตกเวทีล่มก็เดินผ่าฝนเปียก ไปพร้อมๆกับลูกน้อง และทีมงานช่วยเก็บฉาก เก็บ ของสู้ไปด้วยกันป้าดพี่น้องนะครับเพจสุดมันบันเทิงก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็พี่บอยเพิ่นก็โพสต์คือกันครับ พี่น้องโพสต์คลิปในส่วนของพายุ ฝนตกลมแรงกระหน่ำเวทีนะครับจนล่มฉากนี่ปลิวว่อนเลยครับพี่น้องนะครับ โอ้ยนะครับแห่ให้กำลังใจครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าพี่บอยเนี่ยแทบร้องไห้นะครับ เจอแบบนี้นะครับ แล้วก็สงสาร เอฟ ซี ที่ ล้อเบิงครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เบิงเจอพายุหนักสุดๆเลยเมื่อคืนนี้นะครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจได้เยอะมากนะครับ บอกว่าสู้ๆเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ย หน้าฝนจังซี่ละนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ยสุดยอดเลย เก่งเก่งพ่อเอ้ยนะครับ บางคนก็บอกว่า นี่แหละคือพี่บอยนะครับ เพิ่นก็ใส่เสื้อกล้ามเนี่ยวิ่งเข้าไปเก็บฉาก ตากฝนกับ ทีมงานกับพี่น้องนะครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับว่าเราเนี่ยบ่ถิ่มลูกน้องครับพี่น้องนะถึงแม้ว่าฝนตกขนาดใดเราก็พาฝน ตากฝนเก็บฉากถอดเสื้อเหลือแต่เสื้อกล้ามครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็เห็นใจนะครับ บางคนก็บอกว่าสู้ๆเด้อบางคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะพี่บอยนะครับ บางท่านก็บอกว่าเยี่ยมต้องแบบนี้สิผู้นำที่ดีนะครับ บางคนก็เชียร์แบบซี่นะครับ นั่นแหละครับ เอฟ ซี ก็แห่เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ส่วนมากให้กำลังใจครับพี่น้องครับผมหนุ่มอ๋องแล้วข่าวด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสาร ดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ